สวัสดีครับ เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ตอนนี้รู้เรื่องเส้นเรื่องอักษร รหัสคำตอบเรื่องทริคก็เริ่มแม่นขึ้น ลองได้ทำบทความสั้นๆ เรื่องนักเรียนดีแล้วโรคจิตไปเหมือนครูอ๊อฟแล้วก็คือเจอแล้วจับตั้งอะไรเงี้ยนะครับแสดงว่าเราเริ่มจะไปด้วยกันได้ วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพักผ่อนนะครับ แต่อาจจะบอกว่าเป็นชิวๆก็ไม่ได้เนาะจะนั่งชิลริมทะเลนะครับอ่ะบอกก่อนเลยนะทำไมเราเปลี่ยนฉากหลังเป็นริมทะเลอยากให้เราเห็นว่าการทำข้อสอบ GAT เชื่อมโยงอ่ะอยากให้เราทำอารมณ์ประมาณว่านั่งชิลริมทะเลนะครับอ่ะโอเค มาดูครับนี่เลยอันนี้ครูทำขึ้นมาเองนะครับไม่ของใครมาก็อาจจะวงไม่ค่อยกลมนักนี่คือหน้าตาของกระดาษคำตอบนะครับกระดาษคำตอบของ GAT เชื่อมโยงเห็นไหมด้านบนตรงนี้นะครับ เรามองไปตรงนี้มันจะเป็นข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับข้อสอบจริงๆนะครับมันจะมีสองบทความเนาะบทความแรกก็หนึ่งถึงสิบบทความสองก็พลิกด้านหลังทำเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบและเห็นไหมครับถ้ามองลงมาในแนวดิ่งนะครับมันจะมีคำตอบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละครับเป็นคำตอบว่าทำไมหนึ่งข้อหนึ่งหมายเลขเนี่ยถึงมีคำตอบได้ห้ามเกิน สี่ เพราะถ้าเราตอบมาห้าปุ๊บฝนไหนจ๊ะไปแอบเขียนได้ไหมเอ้ยนี่ละการตอนนี้เป็น ศูนย์ สอง เอ ไม่ตรวจนะจ๊ะดีไม่ดีไม่ตรวจหมดเลยนะครับถือว่า ส่อเจตนาอะไรครับ ทุจริต อ่ะโอเคคราวนี้แล้วจะฝนอย่างไรเชื่อว่าหลายคนฝนเป็นแล้วนะครับมาดูซิอ่ะดูตัวอย่างตรงนี้ครับ คำตอบข้อที่หนึ่งมีกี่คำตอบครับมี ศูนย์ สอง เอ ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ แปด ดี นะครับอ่ะสมมุติเราเอา ศูนย์ สอง ครับ อ่ะลองมาดูตรงนี้นะตรงนี้เป็น ศูนย์ สอง เอ เห็นไหมครับศูนย์ก็ฝนที่ศูนย์อ่ะครูฝนทับให้เห็นจะได้ดูตามนะครับสองก็ฝนสอง เอ จบเห็นไหมคำตอบที่หนึ่งผ่านคำตอบที่สองเป็นศูนย์ ศูนย์ สาม เอ ก็ฝน ศูนย์ สาม แล้วก็ฝน เอ เห็นไหมครับคำตอบที่สามก็เป็น ศูนย์ แปด ดี ก็ฝน ศูนย์ แปด ดี ระวังนะครับฝนผิดชีวิตเปลี่ยนคิดมาดีมากเลยครับด้วยความเร่งรีบบางคนน่ะไม่เผื่อเวลาฝนไงอ่านักเรียนอีกห้าทีเวลาแล้วยังไม่ฝนเลยยี่สิบอ่าอ่าหมายเลขนะครับมันจะพลาดได้ฉะนั้นต้องแบ่งเวลาให้ดีฝนก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับอ้าวและคำตอบที่สี่ไม่มีอ่ะ ไม่ต้องฝนนะครับหลายคนเข้าใจผิดมีมาแล้วนะเด็กเรียนครูเองอ่ะนะครับ อะไรที่เราไปท่องไง เก้าสิบเก้า เอช คือไม่มีคำตอบเพราะนั้นอะไรที่มีคำตอบเราก็เลยฝน เก้าสิบเก้า เอช หมดเลยไม่ใช่นะครับมีกี่คำตอบก็ฝนเท่านั้นอะไรที่ไม่ได้ มีคำตอบก็ปล่อยว่างเลยนะครับอ่ามาดูพอเป็นข้อสองครับมีคำตอบเดียวคือ ศูนย์ สาม เอ ก็ไปฝน ศูนย์ สาม เอ ต้องฝนที่คำตอบแรกเสมอนะครับถ้าข้อไหนมีคำตอบเดียวอย่าไปอุตรินะฝนนี้ได้ไหมครูนี่ไงมันก็นี่ไงมีคำตอบเดียวแต่เราอยากจะลองของอะ ศูนย์ สาม เอ สมมติฝนเนี้ยอย่าทำเด็ดขาดนะครับ เราไม่รับประกันว่ามันจะตรวจได้ไม่ได้นั้นมีคำตอบเดียวนะครับนี่คือชีวิตเนาะอย่าไปเล่นกับมันนะครับอ่ะดูต่อไปเห็นไหมก็ฝนไปเรื่อยๆเราเช็คได้นะครับผมไม่ฝนให้ดูทุกข้ออ้าวนี่ครับมาดูตรงนี้ ข้อห้าตรงนี้ครับข้อห้า ตอบเก้า เก้า h ใช่ไหมครับก็ฝนเก้า เก้าแล้วก็ตัว h ใช่ไหมครับ จบแสดงว่าข้อไหนฟังนะ ตอบเก้า เก้า h มันก็จะมีแค่คำตอบเดียวมีนะสมมุติ เคยเจอแล้วครับคนจะมั่วอะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับตอบ ศูนย์ สาม เอ กับตอบ เก้า เก้า h เป็นไปได้ไหม เก้า เก้า h คือไม่สัมพันธ์ถ้าสัมพันธ์แล้วจะ เก้า เก้า h ไม่นะครับฉะนั้นอย่าไปมั่วนะมีคนที่คิดไม่ออกไงก็เลยใส่ เก้า เก้า h มั่วไปเดี๋ยวบอกนะการมั่วจะเกิดกับชีวิตในในเรื่องต่อไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวเฟรมต่อไปจะสอนนะครับฉะนั้นจำเลยว่าถ้าเป็น เก้า เก้า h จะต้องมีคำตอบเดียวเท่านั้นแต่ถ้าไม่ เก้า เก้า h มีได้มากกว่าหนึ่งคำตอบแต่ห้ามเกินสี่คำตอบนะครับอ่ะนี้อย่าไปตกใจนะที่ครูมาพิมพ์เพิ่มนี้เพราะว่ากลัวครูบังนะครับอย่างข้อสิบเห็นไหมข้อสิบก็ full option มีสี่อันก็เห็นไหม ศูนย์ สอง เอ แล้วก็เป็น ศูนย์ สาม เอ แล้วก็เป็น ศูนย์ ห้า ดี แล้วก็เป็น ศูนย์ เก้า เอฟ เห็นไหมครับฝนตามนี้ตอนฝนให้ระวังและดูความแสบครับเราใช้แค่ A D F และ H ครับมีอะไรครับ A B C D E F G H I J จะไปฝนนะเลขอื่นไม่เกี่ยวความจริงให้เราแค่สี่ตัวก็จบเขาหลอนนะมีลูกศิษย์ครูคนหนึ่งครับเมื่อด้วยฝนอะไรคิดไม่ออกแล้วมองไปที่ดินสอครับศูนย์ อะไรครับดินสอ สอง บี มันก็เลยฝนเลยครับ ศูนย์ สอง บี จะมีวันถูกไหมเนี่ยไม่ถูกนะครับฝนได้แค่ A D F แล้วก็ H นะครับและอย่าลืมข้อไหนตอบ เก้าสิบเก้า H ก็ตอบได้แค่คำตอบเดียวเท่านั้นถ้ามีคำตอบแบบนี้แล้วห้ามตอบ เก้าสิบเก้า h ทันทีโอเคนะครับเชื่อว่าเข้าใจอ่ะดู ต่อไป การนับคะแนน GAT เชื่อมโยงหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะตอบผิดติดลบคำตอบและลบสามคะแนนอ้าว แล้วจะเข้าไปทำไมมีลูกศิษย์ครูรุ่นแรกๆเลยนะครับยังไม่เข้าใจไม่เก็ตแต่ก่อนครูยังไม่ได้สอนโน้ตแต่ทนการเล่าหรือของเด็กอาจารย์สอนหน่อยสอนหน่อยนะครับก็เลยมาสอน ก็กลัวว่าตัวเองจะติดลบเพราะอ่านไงไม่มั่นใจอย่าตอบตอบผิดคำตอบแล้วลบสามคะแนนนักเรียนก็เลยไม่กล้าตอบเสียตังค์สมัครไปเป็นร้อยกว่าบาทเนี่ยสุดท้ายส่งกระดาษเปล่าได้ศูนย์กลับมามาดูวันนี้ครับ เวลาคิดจริงๆเนี่ยมันมีสองบทความครับหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเขาจะเอาคำตอบทั้งหมดเช่นปีนี้มียี่สิบคำตอบรวมสองบทความแล้วได้แค่ยี่สิบก็เอามาเอาเป็นตัวหารครับหนึ่งร้อยสิบหารยี่สิบแล้วก็คำตอบนั้นจะได้ข้อเท่านั้นยิ่งมีคำตอบมากคะแนนต่อข้อก็จะน้อยลงถ้าปีไหนมีน้อยคำตอบหนึ่งก็อาจจะแบบเจ็ดคะแนนไปเลยอย่างเงี้ยตอบผิดก็ติดลบสามแล้วก็ว่าไปไม่ตอบก็ลบไปเจ็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูวิธีการแต่วันนี้จะคิดในฐานสมมุติว่าปีนี้ให้คำตอบละห้าคะแนนเนาะคิดง่ายดีถ้าเป็นเจ็ดแล้วต้องมานั่งบวกเลขตามอ้าวสมมุติครับเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนนะสมมุติว่า อันนี้คือของจริงนะครับของจริงตอบว่า ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ สอง เอฟ ศูนย์ สี่ ดี อ่าข้อนี้สมมุติอ่านี่ข้อหนึ่งนะ อ่าสมมติว่านี้คือ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งอ่ะง่ายๆเดี๋ยวเขียนศูนย์มากงงอีก นักเรียนตอบสมมติว่าเดี๋ยวดูนะ เราเก่งครับ ทวนมาดีตอบ ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ สอง เอฟ ศูนย์ สี่ ดี ทำไมเขียนไม่ชัดนะครับ ศูนย์ สอง เอฟ เอา F ข้างบนเสือกหายอีกขออภัย ปึ๊บอ้าวดู มาปั๊บ อ่าอันนี้เนาะถ้าตอบอันนี้แสดงว่าข้อนี้คะแนนเต็มเท่าไหร่ครับห้า สาม สิบห้าตอบถูกได้ห้า ห้า ห้าข้อนี้ได้สิบห้าเต็มอ่าต่อไปครับ คนที่หนึ่งนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งต่อไปดูคนที่สองทำครับ แป๊บกำลังงงครับอ่า ศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ สอง เอฟ ส่งเลยคิดได้แค่นี้ อ้าวมาดู ได้อะไรครับตอบถูกได้ห้าตอบถูกได้ห้าไม่ตอบโดนลบไหมไม่โดนไม่ตอบไม่โดนแสดงว่าคนนี้ได้สิบครับอ่าได้สิบมาดูคนต่อไปครับ ตัวอย่างต่อไปอ่ามาแล้วจ้าศูนย์ ห้า เอ ศูนย์ สอง เอฟ ศูนย์ หก เอฟ ละกันอ้ามั่วไปแล้วกันแต่กั้นใจมั่วนะครับ อ้าว ห้า เอ ถูกได้ห้า ศูนย์ สอง ถูกได้ห้า ศูนย์ หก ผิดใช่ไหมติดลบสามครับ สิบลบสามเหลือ เจ็ดคนนี้จะได้ข้อนี้เจ็ด นะครับได้เจ็ดเห็นป่ะถ้าไม่มั่นใจอย่าตอบไงตอบโดนลบอ้าวมาดูคนต่อไปคนนี้พิเศษสุดๆครับใส่ไข่ยี่สิบฟอง ศูนย์ ยังไม่สุดละกันคนนี้ ศูนย์ ห้า เอ ยังได้อยู่ครับแล้วก็ไปตอบอะไรครับ ศูนย์ หนึ่ง เอฟ ศูนย์ เจ็ด ดี อ่ะมาดูคนนี้ครับนับคะแนนเร็วตอบถูกได้ห้าตอบผิดลบ สาม ลบ สาม ห้าลบหกเหลือลบ หนึ่งแต่คนนี้จะได้แค่ศูนย์นะจ๊ะ เก็ตยัง ต่อให้เราตอบผิดโมโหลานในข้อนั้นมันจะลบในข้อหลายคนเข้าใจผิดนะครับคือเอาคะแนนให้ได้ตั้งเอาคะแนนที่ผิดลบและเอามาตั้งลบแบบนี้ไม่ใช่เขาจะลบเป็นข้อถ้าคะแนนติดลบนะครับ มันมากกว่าคะแนนที่นักเรียนมีอยู่มันจะกลายร่างเป็นศูนย์เท่านั้นเอง เขาจะยังมันจะกลายร่างเป็นศูนย์ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าฉันมั่วไปทำผิดแสดงว่าฉันจะต้องติดลบไปเรื่อยไม่ใช่นะครับแล้วเริ่มคิดเรียงข้อไปไม่ใช่ว่าเอาคะแนนได้ทั้งหมดอันนี้ได้ห้า ห้ารวมแล้วได้คะแนนหนึ่งร้อยทำผิดไปสิบอันลบไปสามสิบไม่ใช่นับเป็นข้ออ่าถ้าเป็นคนนี้ครับนึกภาพออก อ่ะตอบเลยครับศูนย์ หนึ่ง A ศูนย์ สอง B ไม่มี B ดิต้องเป็น D แล้วก็ศูนย์ สาม F มั่วแหละดูออกจริงว่า <laughs> คือไล่เลขเลขไปเลยแล้วก็ไล่รหัสนะครับอ้าว ลบสามลบสามลบสามตอบคนนี้ได้ข้อนี้คะแนนศูนย์จบ กรณีมีหลายคำตอบเข้าใจยังจะคิดแบบนี้ครับต่อไปมาดูข้อสองครับข้อสองคำตอบที่พึงตอบคือ เก้าสมมุตินะ เก้า เก้า เอช ครับแสดงว่าถ้าตอบถูกคะแนนเต็มข้อนี้คือห้าอ่ามาดูกรณีตัวอย่างที่หนึ่งครับ คนแรกตอบเลยครับ เก้า เก้า เอช คนนี้ได้คะแนน เท่าไหร่ครับห้า อ่าคนนี้ ตอบเฮ้ยมันต้องตอบศูนย์ หนึ่ง ดี คะแนนให้ได้คืออะไรครับตอบผิดติดลบสามแต่มันมีให้ลบแล้วไหมศูนย์คิดง่ายๆครับข้อที่มีคำตอบเดียวตอบถูกได้ ห้าแต่ความจริงไม่ได้ห้านะก็คือได้คะแนนข้อนั้นไปตอบผิดปุ๊บจะกลายเป็นศูนย์ไม่มีการมาลบนะถ้ามีคำตอบเดียวข้อนั้นตอบถูกได้คะแนนตอบผิดไม่ได้คะแนนคิดง่ายๆแต่ถ้ามีหลายคำตอบจะคิดเหมือน โซนนี้อ่ะโอเคครับ สุดท้ายก็ตอบไปดีกว่าแต่อย่ามั่วถ้าตอบนะครับเห็นไหมกรณีเนี้ยตอบไม่ครบดีกว่าตอบแล้วก็คิดไม่ออกมั่วไปอันหนึ่งเห็นปะ ตอบไม่ครบได้สิบ ตอบเป็นไงครับ ตอบเกินกลายเป็นเหลือเจ็ดฉะนั้นก็ดูให้ดีนะครับแต่ยังไงก็ทำให้เต็มที่เราไม่รู้หรอกจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสุดท้ายให้ผิดทั้งหมดแบบอันนี้ก็ได้ข้อนี้ศูนย์ ข้อต่อไปก็ต้องได้คะแนนบ้างนะครับจงอย่ากลัวบางคนพอรู้ว่าติดลบสามแบบเฟลเลยหมดความมั่นใจไม่ทำแล้วทำไปมันก็ติดลบแบบทำได้น้อยมากโอเคนะน่าจะนับเป็นแล้วนะครับน่าจะนับเป็นแล้ว เป็นไงบ้างครับเห็นไหมกำลังจะบอกพวกเราว่าให้นั่งชิวๆริมทะเลเนาะทำข้อสอบ GAT อย่าไปกลัวครับเห็นไหมสุดท้ายปลายทางเนี่ยฝนก็ทำตอบได้และตอบผิดตอบถูกช่างมันสุดท้ายในข้อนั้นถ้าไม่ได้ก็เป็นไง ก็ได้แค่ศูนย์แต่ถ้าเราตอบคะแนนมีแน่ๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็อย่าไปตอบนะครับตอบเท่าที่มั่นใจคะแนนจะได้มากกว่านะครับก็ฝึก เดี๋ยวตั้งแต่คลิปต่อไป อี พี หน้านะครับเราจะเฉลยข้อสอบจริงไล่ไปเรื่อยๆครูจะเรียงตามลำดับจากง่ายกลางและไปยากแล้วก็จะดูว่าเรื่องที่มันสุดๆคืออะไรนะครับค่อยๆติดตามไปฝึกฝนตอนนี้ก็ทบทวนนะครับดูจนเราเข้าใจนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับบอกไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้เผื่อใครจะไปหาข้อสอบไว้นะครับ อี พี หน้าจะเฉลยเรื่องพระราชดำรัสวันเสด็จออกมหาสมาคมเพราะเรื่องนี้ครูถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะที่จะฝึกเพราะว่าค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ สวัสดีครับบ๊ายบายที่ชายทะเล